บรรยากาศตอนเช้าสายๆหน่อยนึง เศร้าข่อยเด้ข่อยหัวตะตื่น <laughs> กลางคืน
โอ้มันจะโดนหัวตาเดี๋ยวมันเปี้ยงอย่างนี้
กลางคืนเขาก็นอนดึก เมื่อคืนนอนว่ามัน
นี่ไงแมว
เจ้าเมื่อคืนนอนตะเวนนี่นอนสองทุ่มเนาะ
ที่ว่าจะเอามาทำสวนผักเป็นไม้อย่างนี้
เอามาทำแล้วเป็นยังไง
เอาก็ทำเป็นคอกขึ้น ทำเป็นกล่องนะฮะ จะเอาตั้งขึ้นตั้งขึ้น ของหนูแต่ตายอันส่วนส่วนเขาชั่ว
หอยหอยพันว่าหอย อันนั้นเป็นเป็นที่สำนักงาน สำนักงานขาย หนาวหนาวหนาวมามาโอ้ยนานโยนไม้ใส่ของเพื่อน เพชรยา โอ้ ตาก็เอาว่าทันนะ <laughs> ตามาดุเลยตามา ใครอยากเอาไม้ไปโยนใส่ไม่ได้นะ
นี่ไงเห็นแล้ว เห็นไหม ถ้าเดียวเห็น
เอาไว้เอาเก็บเลยไม้ไม่ต้องไม่ต้อง
ปิ๊บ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 
ปิ้ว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 
ปิ๊บปิ๊บแบบเนี้ย
มีช่องอีกช่องหนึ่งว่าได้เบิ้งจักเทียว่าได้เห็ด เห็ดเพจสำรองขึ้นมาเหรอตะกอนนี่ แต่ว่าที่ลงแน่ๆก็คือจะมีพลอยเพชรใจเกินแสน ทำไว้ให้หลานเขาเผื่อหลานเขาอยาก ต่อไปเขาโตขึ้นเขาจะทำได้ได้ได้ เฮ้ยเฮ้ยเป็นไงลูกเป็นไงเป็นไงเฮ้ย
พี่ไหว
พี่พลอยเป็นไรคะ
เอ้า
เอ้าตาไปแล้ว
ได้
ตาไปแล้วลูก
จะจะได้ไม่หนูคน
เออแต่ยุ่งไม่หนูหนูเหนื่อยไหมลูกหนูเหนื่อยหนูก็พักนะ
มัน หนู
อืมมันเป็นยังไงมันเป็น
หนูหนูไม่วิ่งเลย
หนูไม่วิ่งเลย
หนูเหนื่อย
หนูเหนื่อยโอ
มัน้ไปพี่พลอย
ย เฮ้ยเฮ้ยพลอยนั่งอยู่ตรงนั้น <laughs> พี่พลอยขี้เล่นหนึ่งตรงนั้น อืมอืม อืม หัว
อย่าอย่าเพชรรักกันตาด้วย
ล้างหน้าล้างหน้าเลยอ่ะพี่พลอย
อย่าเพชรไปตี
พี่พลอยนั่งอะไรตรงนั้นดูสิพี่พลอยทำอะไรเหรอ บรรยากาศดีมากค่ะตอนเช้า เศร้ามุข่อยเด้ข่อยหัวละตื่น <laughs> เพิ่งตื่นนะคะ
เห็นไหมดีแค่หนูนี่
อืมเห็นไหมที่อยู่นี่
เห็นไหมน้องหนูนี่
น่าสงสารใครลูก
เดี๋ยวก็จะจี
น่าสงสารน่าสงสารใคร
เอาน้อง น้องสงสารไปเลยเลย
โอ้น่าสงสารน้องพลอยน้องพลอยเป็นอะไรคะ ว้ายพ่อมาดูหน้าตาดิพ่อ
เอาน้องสงสารตา
อะไรนะลูก
เอาลูกโป่งหนูนี่
น่าสงสาร
ลูกโป่งครับ
ไม่หนาวเลยค่ะอากาศมันมันอากาศมันพอดีเลย
ที่ดีกว่าไม่ต้องไม่ต้องเล่นนะ
เออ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 ใครล่ะลูกไม่ต้องเล่น
ไม่ต้องเล่น
เออเออเออใคร
ไอ้คนตาเด็ก
เออเดี๋ยวคุณตาย โอ้โห
เออแต่ใครติดเนี่ย
ไอ้คือที่กระใหญ่ยายติดค่ะยายแปะไว้
มันเจนนี่นายเจน
จ๋า
เจนมาติดไว้ไม่แม่
เหรอแม่
เดี๋ยวเราแม่ออกให้
โอ้ลูกออกเองแม่
เดี๋ยวเราแม่ออกให้
ไม่ ยายยายแปะไว้เป็นสัญลักษณ์ไว้เฉยๆ
ไม่ถึง
เออจับไว้ได้จับได้แต่ว่า
อาจารย์มาจับคอจับตัวจับได้ไหมครับโอ้ยโดนมาโดนมาโดนมา
โอ้ โอ้ยโจรมาเร็ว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 โจรมา เฮ้ยโจรกำลังเล่น music อยู่พ่อพ่อดูเขาเล่น music อยู่เลย
โดนมานี่ โดนโดนมานี่
สวัสดีค่ะสรุปหนูเห็นหนูเห็นถ้าเห็นผู้ใหญ่อ่ะ สวัสดีค่ะหนูจะไปร้องโวกโวกเวกใส่ไม่ได้ ไปค่ะ มาแล้วมา จับโจรเหรอโจรเหรอโจรเป็นโจรเหรอ โอ้โห พอแล้วค่ะยอมแล้วค่ะคุณตำรวจยอมแล้วค่ะยอมแล้วค่ะเอาไว้ที่จับนี่โจรไล่ตำรวจแล้ววันนี้เอาไป อาเล่โจรไปแล้วตะเล่ ไปแล้วโจรไหวไหมคุณตำรวจวิ่ง
ไม่ใช่
โจรไหวไม่ได้โจรเหนื่อยยัง
ฉันไม่เหนื่อย
โจรไม่เหนื่อย
ไม่
ตอนนี้กาแฟยายอ่ะเย็นแล้ว
เหนื่อยเลย
โอเค ว้ายว้ายใหญ่มากอุ้ยไม่เอาแล้วค่ะกลัวโอ้เออเออกลัวกลัวแล้วค่ะคุณตำรวจวางเลยค่ะคุณตำรวจวางไว้ค่ะเอ้ยนั่นหักเลยคุณตำรวจหักเลย
ช่วยดูนี่ก่อน จมมา
อุ้ยไปแล้วโจรอะไร โจรอะไรตำรวจ เร็ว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  เร็ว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 ตาตาตา โจรไม่ไหวแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ยเฮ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 ้ย เฮ้ยเสียงหันใจโจรไหม ทีนี้ตำรวจไล่วิ่งโจรเร็วตำรวจวิ่งโจร โอ้โห เหนื่อยยังคะ
มันไม่เหนื่อย
ยังไม่เหนื่อย
นี่ อยู่นี่เลยตาเต้ อยู่นี่เลยนะ เฮ้ย
<laughs> เสียงปืน หักเลย